แกจำทุกอย่างได้หรือยัง พูดเรื่องอะไรเนี่ย เหตุการณ์ที่สร้างเรา
อะไรนะ ว้า อะไรต้องสปอต
เจอกันตอนนี้แกเห็นหรือยัง
ฉันไม่เข้าใจนะ
ฉันเป็น
ทำไมไม่ใช่ศัตรูของฉัน
แกพลาดแกพลาดว่ะแกจะขังสปอตไหนสปอตไหนโอ้ยนี่แกจำไม่ได้จริงๆหรือว่าแกทำอะไรฉันนะฮะ
ฉันทำตามตั้งแต่เธอแล้ว
ทำงานที่อัลเคแม็กซ์ฉันกำลังทดลองเครื่องยิงอนุภาคเครื่องที่พาแมงมุมจากมาที่นี่เป็นบ้านของมัน มันหนีออกไปแล้วมันกัดแก แมงมุมของฉันทำให้แกเป็นสไปเดอร์แมน
นี่นายพูดเรื่องอะไรของนาย
แกวิ่งเข้ามาในโรงอาหาร แล้วแกก็ขว้างฉันด้วยเบเกอร์
ต้องสปอร์ตเก่ง
แกกระโดดลังกายิงมุกตลกเสียดสีแล้วทุกคนก็ขำถูกใจแต่ไม่มีใครรู้ไอ้ความของคนที่ถูกแกล้อเลียนน่ะ
ที่แกจะตามไปถึงไหนเนี่ย
สร้างแกขึ้นมาแล้วแกก็สร้างฉันขึ้นมา
คิดว่าสไปเดอร์แมนไร้สร้างขึ้นมาหรือเปล่าเขาพูดไปแล้ว
ฉันอยู่ในห้องเครื่องเร่งอนุภาคตอนที่แก เป็นเพราะแก ชีวิตฉันใบหน้าของฉันพ่อแม่ไม่ยอมมองฉันด้วยซ้ำฉันทำให้แกกลายเป็นฮีโร่
โอ้ตายโอ้ย
ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้ ดูฉันสิแก
คงสุขไม่สวยหรอกนะ
มองฉันสิฉันจะทำให้แกเคารพฉัน ฉันคือศัตรู
โอ้ยอย่างนี้เห็นไม่ได้เลย
แล้วเขาไปไหนแล้ว
เอาแต่ ต้องของตัวเองอ่ะ